ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อยครับขีดหนึ่ง ฉายาเจ้าส้มลายครับ ก็ มา ทอยดินนะครับผม ทอยดินเสร็จดินมันขาดวิ่งคันเดียวครับ วิ่งคันเดียวนู่นไปแล้วไปเอาดินฝั่งโน้นครับ เดินแบบชิวๆมีแต่ดินทราย หน้าแล้งอย่างนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวครับ ฝ่ายลูกนี้เดินเดินลุยได้สบายๆเลย ไม่ต้องห่วง น้ำแห้งหลายเดือนแล้ว มีแต่ดินทรายก็ไหลจาก โคกไหลจากเขา นี่ฝนตกแป๊บเดียวครับน้ำเต็มบึ้บเลยฝายนี้ ผมต้องไปเอาดินฝั่งนู้นหรือยังไง ก็คงต้องไปแหละเนาะเพราะแมคโครเขาอยู่โน้นแล้ว เป็นงานทอยดินครับ อันนี้ก็นั่งอยู่หน้ารถ โอ้น้ำมันมาครับวันนี้ แจ๋วเลย แจ๋วครับแจ๋วเติมน้ำมันก่อนครับ เวลา แต่ต้องไปจอดแต่แบบนู้นเวลาก็ถอยมา ทำทางเติมน้ำมัน ผมก็ต้องขยับรถไป แอบแถวโน้น อ้าวเทเลอร์มาเอารถไถบ่ เอารถไถบ่ มาทำไมนี่ โอ้สงสัยมาเอารถไถครับ สายมาเอารถไถ รถไถฟอร์ดจอดอยู่ตั้งนานแล้ว หยุดงานหมดงานตั้งนานแล้ว นู่น เอารถไถไปดันดินแถวไหนหรือเปล่า เราไปเกรดลูกรังอยู่บ้าน ลุยงานคันเดียวครับวันนี้เจ้ามิกกี้เมาส์เออ อันนี้กรองก็หลายวันแล้วแหละไม่ได้เป่านะ เดี๋ยว ถอดกรองดูว่ามีฝุ่นหรือเปล่า แต่มีแต่มันมีแต่คงไม่เยอะนะ กรองแก้วก็ยังไม่ได้เปิดดูเลย คอยแมคโครครับจอดเติมน้ำมันอยู่
ไปหันไปหาน